สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้น่าจะ ห้าโมงเย็นค่ะ จะพาไปชม ดอกสะเดากันค่ะ ดอกสะเดาที่บานแล้วค่ะ ดอกขาวเต็มต้นเลย แต่ตอนนี้ดูดอกหญ้าไปก่อนนะคะ หลบรถแป๊บหนึ่ง ก่อนไปดูดอกสะเดา เราไปดูกล้วยกันดีกว่าค่ะ ไม่ใช่ของที่บ้านหรอกค่ะ ของคนในหมู่บ้านนี่แหละ พอดีว่ามาบ้านพี่สาว ผ่านเห็นต้นสะเดาค่ะ ดอกขาวบานเต็มต้นเลย ตูนก็เลยจอด เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นให้ทุกคนดูค่ะ เห็นไหม กล้วยสองเครือ ป่ะ คราวนี้เราไปดู ดอกสะเดากันจริงๆแล้ว เห็นกันไหมคะ ซูมไม่เป็นค่ะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ ดูของจริงอะ มันสวยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ดูเหมือนกันค่ะ เป็นต้นสะเดาของที่วัดค่ะ วัดที่หมู่บ้านที่ตูนอยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งกันนะคะ เผื่อว่าจะเห็นชัดกว่านี้ ให้แสงแดดมันส่องไปซะหน่อย อ้าว หมาก็มา อย่าเพิ่งเห่านะ อย่าเพิ่งเห่า มาถ่าย สะเดา ไม่ต้องเห่า ไม่ต้องทักหรอก เดี๋ยวนะ คุยกับหมาแป๊บหนึ่ง มาถ่ายต้นสะเดา ผักกระเดา อย่าเห่า ดูต่อค่ะ จะให้ดูรอบๆต้นเลยค่ะ เห็นชัดกันหรือยังคะ ดูบรรยากาศในวัดนิดนึง ได้ยินเสียงกวาดใบไม้ค่ะ ไม่เห็น เห็นไหมคะ น่าจะเป็นพระค่ะ กวาดใบไม้อยู่ ช่วงนี้ใบไม้ก็ร่วงเยอะค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดหรือเปล่าคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ